ค้าก็หลายเดะ
สำบายดีพี่น้อง
จ้ะสำบายดี
สวัสดีครับ พี่น้องมาจากไสก็จากกิ่งแก้ว
จ้ะ กิ่งแก้ว
จากกิ่งแก้วเพิ่นเอาอั่นมาเบิ่งสะออนกล้วยเพิ่นว่าพี่น้องอ้วนดูปูอีปีอยู่ปลูกเอง
ปลูกเอง
ปลูกเองมาอยู่สวนน้ำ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 เฒ่าแก่ติ
จ้ะ มาอยู่สวนนำเถ้าแก่
เพิ่นเลยเอากล้วยมาฝากลูกสาวหล่าพี่น้อง
เทิงพ่อยุทธนั่นแหละ
อืมอ่าเบิ่งนี่พี่น้องทีมงานเพิ่นเพิ่นมากันฮ้อนปานใดก็มามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานบ่ครับมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ยามมื้อเช้าก็เฮ็ด ยามมื้อเช้า
อืม
ยามมื้อแลงก็บ่ายบ่ายก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง
จ้า
เฮ็ดงานบ้าน
อื ม
งานบ้านเลี้ยงน้องไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ
ตามติดสาวน้อยมาแต่เหิงเกาะ
โอ๊
ตั้งแต่รุ่น
รุ่นไหนรุ่นพ่อใหญ่แหลม
รุ่นรุ่นแอนอรดี
รุ่นเมียเหลี่ยมครับ
นี่ คือรุ่นพญาแหลมมาใหม่ๆพญาแหลมมาอยู่นี่เจ็ดเจ็ดปีแล้วเนาะ
คือกัน
เจ็ดปีแปดปีแต่หลังๆมานี่ก็เลยมาตามไล่มาฮอดอุ๋งอิ๋งแต่บัดนี้
แม่น หลาย <laughs> ตั้งแต่ อั่น พ่อใหญ่แหลมเนาะ ตั้งแต่อยู่โดม
เออแต่โดมสร้างใหม่พุ่นติ
อ่า ตั้ง ตั้งแต่โดมสร้างใหม่เนาะพ่อใหญ่แหลม
แต่แต่รุ่นพอสงกรานต์ไปซื้อที่พุ่นติ
เออ ก็เบิ่งบัดนี้
เออ
เบิ่งตั้งแต่ อั่น
จ้า
ที่เพิ่นบ่ทันได้มีโดมงาม โดมใหญ่เดะ
จ้า เป็นทุ่งนาอยู่พุ่น
บัดนี้ก็ติดตามแมวล่าบ่ ติดตามแมวล่าติดจนว่า
เออ ช่วงรายการแล้วล่ะ
อ่าจน
ช่วงนั้นมันช่วงนั้นมันโควิดนำเนาะ
อืม
อ่ามันโควิดนำ
จากเราบ่ได้ออกไปไสอะพ่อ เราบ่ค่อยได้ออกไปไสจักเที่ย
อื ม
บ่เคยไปไสมาไสจักเที่ยนะ
อ่า นอนเบิ่งโทรศัพท์ตั่วว่าติ
แม่น นอนเบิ่งจนหู <laughs> หูเปียกตาแฉะ
โอ้ผมก็จักสิเฮ็ดอิหยังก็เอ้าพากันเฮ็ดแมวล่ากันตั่วว่าซั่นแมวล่าก็มาแล้วนี่ล่ะไปเรื่องราวมันก็ได้เนาะ
<laughs> อ้าว มัน จ้ะ
มาแล้วมาแล้วนี่ล่ะ
บัดนี้ บัดนี้เนาะ ติดตามก็สิติดตามแล้วก็มามีแอน อรดีนี่
จ้า
มามี อั่น อั่น เพลงอิหยังเกาะ ส่งไฟแวบแวบอิหยังเพิ่นน่ะเออ
เออไฟเพลงแวบๆแว
เออเออ
บๆแวมๆส่องฟ้าแวบๆแวมๆ
มักหลายเปิดเบิดมื้อ
อ
ไปืสิพาไปเบิ่งว่าซั้นดอก
ม
เดี๋ยวเราก็เฒ่าเนาะ เราก็บ่ค่อยได้ไปไสมาไส
จ้า
เพิ่นก็ โอ๊ย ไปบ่ถึงดอก ไปบ่ฮอดดอกว่าซั้นว่านะ
เออ ไปบ่ฮอดเพิ่นดอกว่าติ
อือ บ่ฮอดเพิ่นดอก
เอ๊ะแม่นสนามนี้บ่วะสนามแอนอรดีมาเปิดตัวตอนนั้นโอ้ยสะออนคนเด้เนาะ
อืม
นั่นก็ได้ตอนนั้น
คนหลาย มางวดมา ช่วงนั้นน่ะ อ่า ไดมอนด์เข้ามาเป็นคอนวอย
อืมมากับลุงสุขเพิ่น
เทื่อแรกอืม มากับลุงสุขเพิ่นน่ะ
จ้า
นั่นแหละ
โอ้ยรู้จักฮอดไดมอนด์เป็นคอนวอยพู้นนี่
พากัน <laughs> เอ้า รู้จักจั่งใดวะ
เออ
รู้จักฮอดพู้นนะลูก
ตามติดซุช็อตเลยว่าติ
เออ ตามติด
จนซุมื้อไดมอนด์มาเป็นพระเอกแล้วบัดทีนี้
เออ เอาหล่อเดะเนาะ
แม่นสูงหุ่นสูงนั่นก็
ลูกก็ดาย บัดนี้มายุคนี้ผั้นแม่นอุ๋งอิ๋ง <laughs> อุ๋งอิ๋ง
ติดอุ๋งอิ๋งติดงอมแงมคักติบัดนี้
อุ๋งอิ๋งกับพ่อใหญ่ยุทธ พ่อใหญ่ยุทธร้องเพลงม่วนเดะ
คันอยากเห็นพ่อยุทธร้องเพลงต้องมาตั้งแต่หกโมงแลงเกินกว่าหั้นบ่เห็น
บ่รู้ บ่รู้จักสิมาทันบ่ทันยังบ่รู้เลย
จักสิ
ฮะ
จักสิเข้า
ไปเฮ็ดงานติจั่งว่าจั่งซั้น
บ่ แบบว่าน้องมันเลิกเรียนมา
น้องเลิกโรงเรียน
อืมน้อง
อืมเราต้องไปรับส่งเขาติ
บ่
อืม
ต้องมาอาบน้ำแต่งตัวให้มันกินข้าวแล้วก็ค่อยขึ้นนอนจั่งซี้
อ๋อ จั่งสิไปไสได้ว่าติ
เออ ค่อยสิไปไสมาไสได้
คันอยากฟังเสียงร้องเพลงต้องมาแต่หกโมงแลงคันเกินกว่าหั้น
เฮ็ดงานบ้าน อืม
แม่นนักร้องหมู่ หมู่ อั่น เขาผู้ดีขึ้น
<chuckles>
เราผู้ร้ายเราต้องขึ้นก่อนเวลาซั้นดอก
บ่มักเบิ่งแบบว่า เออ พ่อยุทธเปิดตัวเปิดหยังจั่งซี้โอ๊ย
เออ
ว่าซั้นดอก แต่เจ้านี่หั้นจักเบิ่งอิหยังล่ะ เบิ่งไป
เออ
จนส่องเบิ่งคลิปนำว่า เออ เบิ่งอิหยัง เบิดมื้อเบิดวัน
อืม วันนี้ผู้ใดมักก่อนไผบัดนี้สรุปแล้ว
ไผมาก่อนไผ
ระหว่างผู้หญิงหรือผู้ชายมักบัดนี้เอ้า
ผู้ชาย
ผู้ชายมัก
เออ
ผมเห็นผมแปลกแปลกผมถามทุกคลิปถามเอื้อนนี่ที่แรกเฒ่าเฒ่าอันอิหยังก็เฒ่ามามื้อเช้านี่อ้ายอิหยังเกาะ
เออ
ที่เลาว่าอั่นที่แรกก็เบิ่งเมียเบิ่งติ
อืม
จ่มให้กันคือกันนั่นน่ะ
จ่ม อันนี้ฉันก็จ่ม
เออ จ่มแล้วบัดนี้ก็มา
อือ
มาเบิ่งบัดเจ้าของมาเองบัดเจ้าของบัดติดก๊อยอีกว่านั่นน่ะ สิเป็นลักษณะเดียวกันหมด
เออ จ่ม ฉันจ่มว่า ฮ้ย กับข้าวกับน้ำ เดี๋ยวน้องลงมา ตื่นแต่เช้า
อืม
ตื่นตั้งแต่ตีสี่มาเบิ่งน่ะ
เออฟ้าวตื่นแต่เช้า
เออ พ่อเอ๊ยเออหั้งบ่เห็นเฮ็ดหยัง
หั้งหั้งบ่เห็นเฮ็ดอิหยังก้มหน้าก้มตาบัด <chuckles>
จนได้จอบออกมาเบิ่ง ฮ้วย เฮ็ดอิหยัง เราบัดเห็นตี ตื่นตีห้าเนาะ
ครับ
ตื่นตีห้ามา มาเตรียมข้าวเตรียมอิหยังให้น้องอะ เอ๊ะ มันเฮ็ดหยัง
อืม
มันคือบ่เฮ็ดเวียกวะ
อืม นั่งเบิ่งโทรศัพท์ว่าติ
อือ นั่งเบิ่งโทรศัพท์
อา
ก็เลยบอกว่า หือ นั่งเบิ่งก็กดไลก์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อ <chuckles>
<laughs>
โพดเป็นร้ายแท้วะ
เออ
<chuckles>
เลยเอาไปมาบัดเบิ่งว่าติดนำกันติบัดนี้
ติด ติดนำกันบัดนี้ เออ ติดนำกัน
มันเป็น มันเป็น เขาเจ้าว่ามันเป็นเรื่องราวเป็น story ดีเพิ่นว่า
เออ
ก็
บ่เรา
หมู่ผมบ่มีหยังคือแบบจั่งซี้ล่ะ อยู่กันแบบจั่งซี้ล่ะ
บ่แม่นเพราะเราบ่เคยเห็น อั่น
อืม ชีวิตแบบนี้ วิถีชีวิตแบบนี้
แม่น หมอลำน้อยนะ ที่ ที่ให้มาถ่ายทำข้างหลัง
อาเห็นเบื้องหลัง
อีหลี อันนี้เห็น เห็น เห็นพ่อยุทธ เห็น เห็นทีมนี่แหละ
อา
แต่ก่อนฉันก็ไปเดะ นำศิริพรเดะ
อา อ๋อ
ฉันไปนำศิริพรตั้งแต่ฉันมีลูกอ่อน
พ.ศ. เท่าใด
โอ้ ฉันก็ห้าสิบแล้วเดะ
บ่แม่น ก่อนสิว่าจั่งซั้นมันมีพ่ออาทิตย์เลาเคยอยู่สิริพรมาก่อนเดะ
บ่
พ่อพญานี่
อืม มันสิมี อั่น พวกฉันน่ะ มีรถบัส
ไปแล่นนำเพิ่นติ
แล่นนำเพิ่น แล่นนำเพิ่นแล้วบัดนี้
ยุคใดยุคโบลักสีดำบ่
แม่น
เอ้ย บ่แน่เดะ
อืม
กับพ่อพญาอาทิตย์เลาเป็นพระเอกอยู่ยุคนั้นเดะ
ยุค อืม โบว์รักสีดำ
อืม
แม่นแหละ เพราะว่า อั่น แขนอู่ลูกอะ ใส่ ใส่รถจั่งซี้แหละ
ได้คิดฮอดความเก่าความหลังติบัดนี้
เออ
<chuckles>
ฉันเลยว่า ไป สิพาไป บ่ได้ย้านเด้อหมอลำน่ะ
เป็น story ก็คือซุมเราเอา
เพราะว่าเราเคยเห็นแต่
เอา
แต่ศิริพรเลาบ่ให้ถ่ายเดะ
มันหาย บ่ให้ถ่าย
แต่ก่อนน่ะ บ่มี มันบ่มีโทรศัพท์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ก่อนน่ะ จะว่า โอ๊ย ไป ๆ ๆ สิพาไป
หมู่ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะนี่ก็คือเอา
อืม
เอาแบบความเป็นจริงแล้วก็ถ่ายจั่งซี้ล่ะ ถ่ายจั่งซี้แล้วก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอยู่กันจั่งใด
อืม จั่งว่าโอ๊ยเนาะ
อยู่กันจั่งใด เทิง ลูกลูกมาซุเที่ยก็สิถามว่ามันบ่แม่นแนวสบายเดะลูก มานำหมอลำ
พ่อเจ้าเชื่อบ่ เจ้าไปนอนอยู่วัดอิหยังนะ เมื่อคืน
วัดธรรมจริยา
เบิ่ง
วังน้อย
เราลงมาจากน้องแล้ว อั่น สองทุ่มลงมา ขวัญมึงเบิ่งอิหยังคักแน่แท้เนี่ย ให้กูถามดู
<chuckles> ไลฟ์อยู่ชั่วโมงหนึ่งติ
เออ เบิ่งคักเบิ่งแน่ อำ เอ้า ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา เราเบิ่งพ่อยุทธหวา <laughs>
<chuckles> ดีใจพี่น้องเพิ่นเอาอั่นกล้วยเบิ่งแม่นกล้วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่หน่วยอ้วนๆเอามาฝากทีมงานปันกันไปกินเด้อเพิ่นว่าให้ฝาก
จ้ะ อู้นี่ตัด อันนี้ อันนี้ตัด ตัดเลยเด้เนี่ย
เทิงเอามาฝากลูกสาวหล้าเพิ่นนำ
เออรออันให้น้องเบียร์นำนี่เด้อ
จ้า
น้องเบียร์อัน
อืดเอาโจมให้เบิ่งจักบาดเนี่ยมันคือจั่งหน่วยอั่นกล้วยอิหยังมาอิ่มน้ำอิ่มท่าคัก
ฝรั่งก็ฝรั่งก็ยังบ่ทันได้เป็นหน่วย
เห็น อันมักมัก
เอ้
ฝรั่งก็มี
สีดากิมจูสามต้นสี่ต้นบัดนี้
กินจูลูกสาวข้อยมาเมื่อนั้นจังว่าบ่ถามจักว่าล้างบ่ล้างลุยเลยมันเนาะ
ที่โอ
เห็นได้ปอกกิน
๊ยเนาะเออว่าอยู่อันมันเบิดสุดเนาะ
เออ เบิ่ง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 บ่ต้องออกมาบัดทีนี้เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่วยบักเบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วยกล้วย
<laughs> อันนี้เพิ่งตัดออกมาใหม่ๆเลยเนี่ย
พู้นน่ะพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้น่าที่เป็นแขกอินเดียบ่
บ่รู้ว่าจำบ่ได้
กล้วยหอมอินเดีย
ปลูกปลูกไว้จักไร่ครับหรือพอได้กินซื่อซื่อ
ออกมัน
พอได้กิน
บ่ได้กิน
ที่แรกเอาของอาม่ามาต้นเดียว
จ้ามาเป็นแนว
เพิ่น เออเพิ่นเอามาจากเพชรบุรี
เออ
เพิ่นบอกว่าเอ้าอันไปปลูกให้แน่ว่าซั่นว่าน่ะไปปลูกให้แน่ซั่นเอาบักพร้าวมาต้นหนึ่งเอากล้วยต้น
อืม มันดินดีบ่แม่นติแถวกิ่งแก้วแถวๆนี้
ที่แรกอะดินบ่ดีเพิ่นขุดคลองให้
มัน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 เป็นกึ่งน้ำกร่อยเดะแต่กี้เนาะมันเป็นน้ำกร่อยน้ำมัน
มันเป็นในหมู่บ้านพ่อ
อา
เป็นในพวกฉันอยู่ในหมู่บ้านแหละ
จ้า
หมู่บ้านบัดนี้บัดนี้เพิ่นก็เห็นเฮาขยันนะเพิ่นก็เลยขุดคลองให้บัดนี้
เออขุดเป็นร่องให้
ขุดร่องน้ำปล่อยน้ำเข้ามา
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำจืดเข้ามาให้
เออปล่อยน้ำอันน้ำคลองในสระเขาไปในในหมู่บ้าน
โอ๊ยสะออนเบิ่งหน่วยกล้วยพี่น้อง
เพิ่นก็ได้กินย้อนเฮาได้
เออ
เพิ่นบ่ได้ซื้อเด้อบัดนี้เพิ่นไหว้พระไหว้หยังเฮาก็เอาไหว้พระบัดนี้
เออ เออเอาก็เอานี่ไปให้เพิ่นบัดนี้ว่าติ
เออไหว้พระโอ๊ยสะอ่อนนะซั่นว่า
อืม
ให้เพิ่นจนเหลือเหลือกินเหลืออยาก
ดีใจพี่น้องฮักแพงฮักแพงเพิ่นจั่งได้มายาม
เบิ่งคลิปน้องเบียร์อยู่น้องเบียร์อันเพิ่นเอาเงินไปให้แม่เพิ่นน่ะเพิ่นลง TikTok หั้นนะฉันเบิ่งฉันน่ะโอ๊ยน้อยอีหล่า
แนวอยู่แนวกิน จ้า เหลือโตนชาติว่าติ
มีต้นสาร
สู้สู้ไปชีวิตซั้นดอกคนเรามัน
ชีวิตเจ้าของเคยเป็น
มันก็มันเบื้องหลังคือว่าล่ะเนาะ
แม่
ก็อยู่เราหาได้เห็นหน้าอาจสิสวยงามอยู่เดะเบื้องหน้าใส่สูทผูกไทใส่
แม่น
ชุดเพชรขึ้นเหลี่ยมยบยบคือจั่งสิบ่ทุกข์บ่ยากนี่เนาะ
อันนี้คือบ่บ่แม่นว่าเว้าพื้นอ่าบ่แม่นว่าเว้าความเก่าความหลัง
จ้า
ฉันก็เป็นคนคนมักหมอลำคนหนึ่งแต่แต่หั้งบ่เคยมาหลังเวทีแบบนี้จักเที่ยบ่เคยมาเอาเว้าง่ายๆจักปีแล้วอะจากลงจากอ่าบ่ได้ไปดอกสิริพรน่ะ
จ้า
น้องนุ่งครอบครัวเพิ่นน่ะไปเป็นแดนเซอร์เบิดเลยเดะ
อา ติ
นี่บัดนี้เราก็บ่คือแยกทางกับแฟนแล้วเราก็ไปทางไผทางมันเนาะเราก็บ่ได้ไป
ครับ แม่
ตั้งแต่พู้นมาบ่เคยเบิ่งหมอลำ
ก็เลยบ่ได้นั่นเลยว่าติบัดนี้มาเฮ็ดมาเห็นหมอลำสาวน้อยถ่ายอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังถ่ายหั้นคิดฮอดตั่วบัด
อือ แม่นเราเราเคยเห็นแต่เบื้องหน้า
อ้าว
เราบ่เคยเห็นเบื้องหลังบ่เคยเห็นการเป็นอยู่การเป็นกินซักผ้าซักแพรแบบใดกินนอนแบบใดอยู่แบบใดลำบาก
แม่น ก็ อันนี้ก็ต้องซักซุมื้อล่ะครับคันบ่ซั้นมันสะสมมันมันมันบ่นั่น
แม่น แม่น ก็เลยบอกว่าโอ๊ย
อาบมื้อนี้ก็คือน้ำคือคือคันเราอาบมื้อนี้คือสาสามารถน้ำน้ำถังเดียวก็ก็ซักได้จั่งซี้แหมคันเราสะสมไว้หลาย
บัดนี้ไปเห็นน้องไปเห็นน้องเบียร์เฮ็ดคลิปน้องเบียร์กับน้องน้องเอกเอกพิวัฒน์น่ะ
มันซักบ่ได้เดะบัดนี้ จ้า
นั่นล่ะ เห็นแล้วเออ
อืม
เข้าใจทำ เข้าใจเฮ็ด เข้าใจอีหลีเดะเข้าใจแบบ
อื
เออ
ม
น้องแบบจากเป็นทั้งแดนเซอร์ เป็นทั้งอันนี้เนาะ
ครับ
น้องเบียร์
มาสมัครมื้อแรกก็บอกว่าน้องเบียร์ทำอะไรได้มั่ง มาอยู่ที่นี่มันต้องร้องเล่นเต้นรำได้ทุกอย่างนะ
แต่อันนี้มักไผที่สุด <laughs> มักเบิด
มักเบิดเลย ติดตามเบิด
<laughs> ติดตามให้เบิด
ขอให้มีคลิปเบิ่ง
เออ
มันติดจั่งใดบ่รู้
มันนั่งเล่น มันมันบ่มีเวียกเฮ็ดพ่อยุทธ
เออ เอางานมันเป็นงานอิสระนำแหน่ติบ่งานเจ้านายอยู่แต่ว่ามันมีเวลาของของมันเนาะ
มันใช่ แม่นค่ะแล้วแล้วแล้วเจ้านายเพิ่นก็ใจดี
ครับ
ไป คือสมมุติว่าเรา เราสิ เราเฮ็ดแล้วแล้วก็คือแล้ว เราเฮ็ดงานบ้านเราแล้วก็คือแล้ว
อืม
เฮ็ดนำน้องแล้วก็คือแล้ว
อา
เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มัน กินไผกินมัน เฮ็ดกับข้าวแล้วก็คือแล้วจ้ะ
ฮอดเวลาเราก็เฮ็ดของเรา
เราก็ลงเบิ่งเล่นไปจั่งซี้ กินกับข้าวเราก็กิน เราเฮ็ดให้เพิ่นกินแล้วเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้
อื ม อ้าว จั่งใดก็ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณอ้ายชายเอื้อยนำที่มายาม ที่มายามทีมงานเนาะ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
จ้ะ
แล้วก็เอานี่ล่ะ แนวใดที่เรามี
ค่ะ
แนวใดที่เราหาได้ สิมากสิน้อยก็มากด้วยน้ำจิตน้ำใจมาให้กันจั่งซี้ล่ะ
เอา
กล้วยงา
ค่ากาแฟให้พ่อยุทธแหน่เฮ้ย
มงามบ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้องครับ
เอา
บ่ธรรมดาธรรมดา
ค่ากาแฟให้พ่อยุทธแหน่
เนี่ยสิปิดคลิปสิค่ากาแฟมาให้กันอยู่บัดทีนี้เอา
<laughs> บ่เป็นหยัง
เอามาอั่นนั่นอยู่
เรื่องเงินก็อย่าฟ้าว อั่น เว้าเดะเนาะ
<laughs>
ให้ค่ากาแฟพ่อยุทธ
สิล่ะหมู่ผมก็สิอยู่กันจั่งซี้ล่ะ นอน เป็นหยังจั่งอยู่ใต้ท้องรถมันเย็น อยู่ใต้ท้องรถมันสิเย็นกว่าซุหม้องแล้วบัดนี้คันเราไปนอน ไปนอนหม้องอื่นหม้องไกลสิก็ได้ย้ายแหม สี่โมงแลงก็ฟ้าวลุกไปท้องเราแต่อยู่นี่มันสินอนฮอดค่ำเลยเดะบัดทีนี้เราบ่ต้องย้ายไปไสคือ
แม่น จ้ะ
คืออยู่นี่นอนนี่กินนี่เลยจั่งซี้ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ
อ้าวคือ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
บ่เป็นหยัง
อ้าว มีเท่าใดก็
อ้าว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอให้รวยๆยิ่งๆเด้อนะครับ ได้เงินมานี่ก็ขอให้ขึ้นได้ร้อยเท่าพันเท่า
จ้ะสาธุค่ะ
ให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง สิ่งสำคัญที่สุดข้างหน้าอย่ามีอุปสรรคและอย่าเจ็บ อย่าจน อย่าทุกข์
จ้ะ
อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าไผ
สาธุ
สาธุ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง